สวัสดีครับ วันนี้ก็เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก กับผมลุงโกจะพานัวก็จะพาทุกท่าน ไปกราบนมัสการพระธาตุที่วัดแจ้งตำบลดงพระรามอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็จะไปให้อาหารปลาอาหารน้องเต่าด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปพร้อมกันเลยครับ ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณหน้าวัดแจ้ง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่นครับ ขณะนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงภายในบริเวณวัดแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็จะมีพระธาตุอยู่กึ่งกลางแม่น้ำประมาณนี้ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นวิหาร ซึ่งจะมีใครที่สนใจไปกราบนมัสการ หลวง หลวงพ่อเพชรนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองปราจีนบุรีก็ไปได้นะครับ นี่ขึ้นป้ายไปแล้ว ตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบริเวณพระธาตุแล้วนะครับ ก่อนที่ จะไปให้อาหารปลาอาหารเต่าเราก็ไปกราบนมัสการพระกันข้างในก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้มานำดอกไม้ธูปเทียนเพื่อกราบบูชาสารีริกธาตุและพุทธปฏิมากรกันครับ เพื่อขอพรกันครับ สถานที่ที่จัดไว้ให้อาหารน้องปลาน้องเต่าก็จะมีสองฝั่งนะครับ นี่ฝั่งนี้ ที่ผมนั่งอยู่นี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็นู่นข้ามสะพานไปทางนู้นนะครับ หลังจากที่ผมไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุมาแล้วนะครับ ก็มาซื้อผักบุ้งแล้วก็ขนมนี่เพื่อมาให้อาหารน้องปลาน้องเต่ากัน มาดูกันว่าจะมีเยอะไหมครับ จะกินดีไหม มาดูกันว่ามีปลาอะไรบ้าง วันนี้ไม่มีปลาบึกปลาดุก แล้วก็ปลาสีมีแต่ปลาตะเพียนวันนี้ สงสัยมาตอนเช้าก็เลยเป็นแบบนี้ อ้าว อ้าว สวัสดีครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการมาเที่ยวกราบนมัสการหลวงพ่อเพชรและก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็มาให้อาหารน้องปลาน้องเต่าก็เชิญได้ที่วัดแจ้งตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอบคุณครับ